สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา สอนเปลี่ยนสายกีต้าร์ไฟฟ้านะครับ ด้วยอุปกรณ์อันนี้นะครับ ของยี่ห้อ ziko นะฮะเป็น ถ้าเป็นกีตาร์โปร่งตัวนี้ใช้งัดหมุดได้ด้วยตรงนี้ตัดสายตรงนี้บิดลูกบิดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเริ่มต้นเลยนะฮะอันนี้เป็นกีตาร์ไฟฟ้า Gibson SG นะฮะอันดับแรกตัดสายก่อนนะฮะนี่ครับตรงนี้ ใช้ตัวนี้ตัดสายนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะฮะ นี่ ตัดไปเลยนะฮะ นี่ฮะ นี่ขาดไปหนึ่งสายแล้วนะฮะ ก็ นี่ฮะ ตัด พอเราตัดเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็จะมาเอาสายออกนะฮะ แล้วนี่ครับก็หยิบสายออกหมุนหมุนออก แต่เพื่อความเร็วแล้วก็ระวังสายบาดมือนิดนึงนะฮะ ก็ใช้ครีมที่มีครับ ดึงออกดีกว่า แล้วก็ดึงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่สายนะฮะ ก็ ออกทีละเส้นไปเรื่อยๆครับตามนี้นะฮะ ทีนี้มา ขั้นตอนที่ ร้อยสายนะครับกีตาร์ไฟฟ้าแต่ละยี่ห้อก็จะไม่เหมือนกันนะฮะอันนี้ของ SG ก็จะร้อยสายขึ้นไปจากทางนี้นะฮะ นะครับ ร้อยขึ้นไปเนี่ยสะพานสายก็จะ ตัวของยึดสายครับ แล้วก็พาดสะพานสายทีนึงนะฮะ แล้วก็นู่นไปฝั่งนู้น แล้วคราวนี้ก็มา ที่ข้างบนนะฮะถึงสายที่6ก็เสียบเข้ามา นี่ครับ ดึงให้ตึงเลยนะฮะจากข้างล่างนะฮะ พอตึงแล้วทีนี้เราก็จะหมุนสายแต่ก็ดึงให้ตึงครับทีนี้เราจะมีการ ดึงกลับหลังมา ดึงย้อนกลับมาอย่างเงี้ย ผมก็เดาประมาณสัก4เซนนะฮะ ถ้าสาย4 5 6อะผมจะทำประมาณ 4-5 เซน นี่ครับดึงออกมาเนี่ยตรงเนี้ยเว้นประมาณ 4-5 เซน เพื่อที่มันจะมีพื้นที่ในการม้วนนะฮะ แล้วทีนี้แล้วก็หมุน นี่ที่หมุนนะครับ ใช้ อันนี้ถามว่าถ้าใช้มือหมุนน่ะ มันก็ได้ครับอย่างเงี้ยฮะแต่มันนานนะฮะ แล้วที่หมุนมันจะเร็วมากเลยนะฮะเดี๋ยวลองดู แล้วก็จับไว้ ที่หมุนนะฮะ ให้ปลายที่มันพันนะครับขึ้นไปข้างบนนะฮะ ตัวนี้ฮะ ให้มันทับสายมันเองนะ ให้มันอยู่ด้านบนอย่างเงี้ยฮะ แล้วมันจะสวยครับมันจะ พอหมุนมาอีกรอบมันก็จะ เนี่ยเราพยายามจะเนี่ยให้มันอยู่ข้างบนนะครับ จะทำอย่างนี้เหมือนเดิมทุกสายฮะแต่ว่าช่วงสายล่างๆอ่ะเวลาดึงย้อนกลับที่ผมบอกสัก4 เซนนะถ้าสายล่างๆผมประมาณสัก 6-7 เซนได้ครับเพราะสายล่างมันเล็กนะฮะอันนี้มันใหญ่ถ้าเราเผื่อมากมันก็จะไม่พอมันจะทำให้ ล้นได้ครับตรงนี้ฮะ นี่ฮะ นี่พอเราตึงๆแล้วมันก็จะสวยแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะเป็น ไม่ยุ่งเหยิงฮะ ทีนี้เราก็ทำซ้ำๆเดิมๆทุกสายทุกเส้นฮะ แล้วปลายมันเราก็ ปลายที่เหลือนะฮะอันนี้ทุกคน ปลายที่เหลือเราก็ ตัดทิ้งนะฮะ ใช้ที่ตัดอันเดิมนะฮะ นี่ ตัดออกไปเลยฮะ นี่ครับนี่เส้นเดียวเราก็ทำอย่างเงี้ยครับจนครบ6เส้นเลย โอเคนะครับสวัสดีครับ